อย่างหนึ่งที่นักเล่นรถกระบะจะต้องทำก็คืออัดจารบีที่เพลากลางอัดจารบีที่เพลากลางก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามจุดด้วยกันอัดจารบีผมเคยไปอัดจารบีมันแพง มันแพงผมดูแล้วมันนิดเดียวอ่ะนิดเดียวแต่เสียค่าบริการไปประมาณเจอถูกสุดเลยคือหนึ่งร้อยบาทบาทนะแพงสุดเลยคราวนั้นเจอไปสามร้อยบาทก็บอกร้อยกว่านะซื้อจารบีอีกร้อยกว่าบาท อัดได้เป็นโอ้โหห้าสิบครั้งได้มั้งผมว่าห้าสิบกำไรมหาศาลหรือหรือผมเป็นคนขี้เหนียวเลยตัดสินใจเลยครับซื้อกระบอกอัดจารบีนะครับแล้วก็ซื้อจารบีมาแล้วก็จะมาอัดจารบีเองนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาลองดูครับว่ากระบอกอัดจารบีที่ผมเลือกซื้อมาเป็นแบบไหนและจารบีที่ผมใช้เป็นยังไงนะครับ สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนนท์เนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆผมกุ้งชานมคนนนท์ครับวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ของผมเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ครับรถยนต์ของผมเป็นรถกระบะครับเกียร์ธรรมดานะครับ Toyota Vigo ซื้อมาปีนี้จะเข้าสู่ปีที่สิบละเก้าปีใกล้จะสิบอยู่แล้วนะครับก็ อย่างหนึ่งที่นักเล่นรถกระบะจะต้องทำก็คืออัดจารบีที่เพลากลางอัดจารบีที่เพลากลางก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามจุดด้วยกัน อัดจารบีผมเคยไปอัดจารบี ที่ศูนย์ไม่ใช่ศูนย์บริการที่ร้านข้างนอกนะครับร้านข้างนอกพวกอู่ทั้งหลายเนี่ยนะครับผมไม่ได้โทษเขานะเป็นวิชาชีพของเขาอันนี้มันแพง มันแพงผมดูแล้วมันนิดเดียวอ่ะนิดเดียวแต่เสียค่าบริการไปประมาณเจอถูกสุดเลยคือหนึ่งร้อยบาท ถูกสุดคือหนึ่งร้อยบาท นะ แพงสุดเลยคราวนั้นเจอไปสามร้อยบาท ถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองนะแล้วก็ ทำอะไรยกใหญ่ตรงนั้นเปลี่ยนน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย แล้วก็เสริมอ่าพี่อัดจารบีให้ผมด้วยนะเขาบอกว่าค่าแรงสามร้อยบาทครับโอ้โห อัดจารบีค่าแรงสามร้อยครับ ผมไปดูอุปกรณ์ใน Lazada ครับ เจอกระบอกอัดจารบีราคาร้อยกว่าบาทอะไรนะ กระบอกอัดจารบีอันละร้อยกว่าบาท เก็บค่าแรงผมสามร้อย และจารบีกระปุกหนึ่ง กระปุกใหญ่เลยอะนะ อยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาท รวมไปเสร็จแล้วสามร้อย เฮ้ย ซื้อกระบอกร้อยกว่านะซื้อจารบีอีกร้อยกว่าบาท อัดได้เป็นโอ้โหห้าสิบครั้งได้มั้งผมว่าอัดห้าสิบครั้งกำไรมหาศาลหรือหรือผมเป็นคนขี้เหนียว หรือผมผมน่าจะเป็นคนขี้เหนียวนะเออผมก็เลยตัดสินใจเลยครับซื้อกระบอกอัดจารบีนะครับแล้วก็ซื้อจารบีมาแล้วก็จะมาอัดจารบีเองนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาลองดูครับว่ากระบอกอัดจารบีที่ผมเลือกซื้อมาเป็นแบบไหนและจารบีที่ผมใช้เป็นยังไงนะครับแล้วก็วิธีอัดจารบีของเพลากลางเนี่ยยากไหมนะครับยากครับ <laughs> ผมไปดูช่างแล้วก็ยากเหมือนกันแต่ถ้าผมว่าไม่พ้นฝีมือคนผู้ชาย ผมว่าน่าจะทำได้ไม่ยากนะวัยรุ่นคนเล่นรถนะคนใช้รถเรื่องการอัดจารบีแล้วมีอุปกรณ์เนี่ยผมว่า ไม่เป็นเรื่องยากจนเกินไปอ่ะทำได้นะผมว่าทำได้เดี๋ยวลองดูผมทำอะไรยังไงบ้างครับไปดูกระบอกอัดจารบีกับจารบีกันครับ นี่ครับเพื่อนๆกระบอกอัดจารบี ของ Solo เออผมรู้แล้วผมชอบยี่ห้อ Solo มันมีหลายยี่ห้อเหมือนกันกระบอกอัดจารบีแต่ยี่ห้อนี้ผม ผมชอบที่ยี่ห้อ Solo Solo ผมว่าน่าจะทนอยู่นะไม่แน่ใจว่า คุณภาพเขาจะ ดีหรือไม่ดีนะแต่ผม ยี่ห้อนี้มันถูกอกถูกใจอ่ะนะมันมีผลิตภัณฑ์อยู่หลายอันที่ ที่เป็นแบรนด์ของ Solo แล้วมันคงทนแล้วก็อันนี้ครับ จารบี แอล สาม จารบี แอล สาม เขาบอกว่าใช้สำหรับรถยนต์ เป็นเกรดที่ใช้ในแบรนด์ของ Isuzu เห็นไหมเห็นไหม Isuzu ไหม น่าจะมาจากจีนอ่ะภาษาน่าจะเป็นภาษาจีน อันนี้คุณสมบัติเพื่อใช้ในการหล่อลื่นลูกปืนและระบบช่วงล่างของยานพาหนะแนะนำการใช้ไม่ควรใช้จารบี จารบีคะยี่ห้อก็คือใช้ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งไปเลยไม่ควรคละกันเพราะสารเคมีอาจจะหักล้างในคุณสมบัติของมันกันเองนะอันนี้ผมคิดเอานะไม่แน่ใจใช่ไหม ปิดฝาทุกครั้งหากใช้จารบียังไม่หมด ล้างมือและผิวหนังที่สัมผัสกับจารบีทุกครั้ง หลังหลังจากใช้งานแล้วอืมนี่ นี่ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นไม่แน่ใจ นะนี่ครับจารบี ขนาดครึ่งกิโล ครึ่งกิโล ดูเนื้อในเป็นไง ผมเคยเปิดดูละ อึบอึบอึบ นี่ครับ จารบี เกรดที่ใช้สำหรับ ทาลูกปืนรถยนต์ นะ อันนี้ก็น่าจะร้อยกว่าบาท ส่วนไอ้เจ้ากระบอกอันนี้อันใหญ่กว่าเยอะเลยนะ อันนี้ก็ร้อยกว่าบาทเดี๋ยวมาแกะดูเป็นไง ลงทุนไปประมาณสามร้อยบาทประหยัดกับค่าแรงทำเอง คราวนี้อัดได้บ่อยเลย เดี๋ยวลองแกะดูอึ๊บ กระบอกอัดจระบี นักเลงรถกระบะควรมีไว้ที่บ้านครับไปอัด ให้เขาอัดให้นี่แพง ควรจะมีไว้ประจำบ้าน ของมันต้องมีครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับพี่น้อง โซโล่อ้าวไม่ออกว่ะ สงสัยต้องตัด อันนี้ ขนาดกี่ซีซีไม่รู้มันมีขนาดเล็กขนาดใหญ่หรือผมผมเลือกขนาดไม่ใหญ่แล้วมั้งอ๋อขนาดหกร้อยซีซี มีสองร้อยสี่ร้อยหกร้อย ผมเลือกขนาดใหญ่มาแน่เลย อันนี้เขียนไว้หกร้อยไม่แน่ใจว่าเป็นขนาดหกร้อยซีซีไหม ไอ้ซีซีนี่หมายถึงว่าความจุของของกระบอกตรงนี้นะที่ที่จะใส่จาระบีได้มากได้น้อยนี่นี่ครับ มีข้อความอะไรที่บ่งบอกถึงว่าความจุเท่าไหร่ไหม ไม่แน่ใจว่าผมสั่งขนาดไหนมาลืมมันเนี่ย น่าจะร้อยกว่าบาทมั้ง ร้อยกว่าบาทสั่งตอนวันที่สามเดือนสาม ลาซาด้า วันที่สามเดือนสาม กระบอกอัดจาระบี Solo แกะเลยข้างในมีอะไร เอ้ยจ้า เออเนี่ยครับเฮ้ย ไม่มีอะไรละ เอาคู่มือ ใบรับประกันไม่มีเด็ก ไม่มีเลยมีแต่ฉลากแล้วนะ ตัว เป็นเหล็กเงาเงาเป็นสแตนเลสไหมเฮ้ยไม่น่าใช่อ่ะร้อยกว่าบาทถ้าเป็นสแตนเลส ไม่คุ้มทุนเขาเลยมั้ง น่าจะเป็นเหล็กชุบโครเมียมหรือว่าเหล็กชุบ เฮ้ย เฮ้ยพอจับแล้วผมว่าพรีเมียมว่ะ ค่อนข้างดีทีเดียวอ่ะ พอจับแล้วใช้ได้อ่ะ อันนี้เป็นหัวแข็ง หัวแข็งแบบยาว แบบยาว ใช้ยังไงยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆดูช่องทางไปเรื่อยอันนี้เป็นหัวสั้นหัวสั้นหรือเปลี่ยนได้นะเขาบอกเปลี่ยนได้ เปลี่ยนสองอันนี้ได้ แต่ผมแนะนำเป็นอันยาวแนะนำใช้อันยาว ผมก็ดูรีวิวเหมือนกันว่าใช้อันยาวอันนี้เป็นสายอ่อน เอาอันนี้ใส่นี่ก็ได้ ใส่เข้าไป แล้วอีกฝั่งหนึ่งมาใส่ตรงหัวนี้ หัวนี้ครับ สายอ่อนนี้ ก็ก็ดีก็ดีแต่มันทำงานยากนิดนึงก็รุกกระดุกกระดิกนะแต่ถ้าหากเป็นหัวแข็งเนี่ยหัวแข็ง เราใส่เสร็จแล้วเราออกแรงดัน ดันดันอันไอ้เจ้ากระบอกเข้ากับไอ้เจ้าที่ ที่ไอ้ที่หัวหัวอัดจระบีนะมีแรงอัดได้แต่นี้เราออกแรงดันไม่ได้มันอ่อนยบยาบยบยาบ ต้องใส่ให้แน่นแล้วก็บีบจระบีเข้าไปอันนี้ก็ทำงานได้แต่ว่าสะดวกน้อยกว่า ที่ผมได้ดูเขาใช้กันส่วนใหญ่เขาจะใช้แบบไอ้ไอ้เจ้าหัวยาวไอ้เจ้าหัวแข็งอันนี้นะ อันนี้เขาบอกว่าจะใส่จระบีเนี่ยให้เราดึง ให้เราดึงดึงอันนี้ดึงยังไง อึ๊บอึ๊บอ๋อเนี่ยออกแรงกด อึ๊บอ๋อ อืมต้องต้องดึงมันออกมาและไอ้เจ้าเนี่ยสปริงจะเป็นตัวดัน ดันให้จระบีเนี่ยไปอยู่ตรงปลายกระบอก อึ๊บถังน้ำแข็งหล่นทุบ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  เดี๋ยวขวดเหล้าไม่หล่น อย่าไปสนใจฉากหลังนะขวดเหล้า อ่านี่ เดี๋ยวเปิดดูข้างในเปิดตรงนี้ครับ อึ๊บ โอ้มีลูกยาง พอรู้สึกหมุนแล้วมันหนืดหนืดมือครั้งแรกแล้วก็ลื่น น่าจะมีลูกยางอยู่ด้านใน กันจารบีไหลออกมาแน่เลย ไม่หนามากไม่หนาบาง ไม่หนามากข้างใน เหมือนฉาบไปด้วยน้ำมัน เหมือนฉาบด้วยน้ำมันอยู่ข้างใน นะ ข้างในเป็นลูกสูบไอ้เจ้าตัวเนี้ย อืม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 อ๋อนี่ไง ถ้าดึงมันก็จะเลื่อนออกไป อ๋อตรงนี้ไงซีซีตรงนี้ความจุตรงนี้ ข้างในตรงนี้เป็นสปริง ออกแรงดัน ตรงนี้ที่ใส่จารบีแล้วก็ปิดฝา ปิดฝา ตรงนี้ก็จะเป็นลูกสูบสำหรับการปั๊มจารบีเข้าไป ปั๊มจารบี ตัวนี้เป็นตัวไล่อากาศถ้ามันมีช่องว่างตรงนี้มีอากาศก็กดปุ่มแล้วอากาศจะออก ตรงนี้นะ ต้องโอ๊ยง้างไม่ออกอึ๊บต้องประกอบก่อนไหม ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมหล่อ ตรงนี้ ตัวนี้เป็นเหล็ก เหล็กหรือสแตนเลสไม่แน่ใจแต่มันเงาเงานอกเงาในเลยนะ เงานอกเงาในเลย แต่อันนี้ไม่แน่ใจเป็นสแตนเลสไหมไม่มีแม่เหล็กทดลอง ประกอบอย่างนี้ หาเกลียวเข้ายากนะแต่อย่าให้พี่เกลียวนะพี่เกลียวเสีย อย่าให้พี่เกลียวบ่อย ไม่เข้าอ่ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บยากงั้นเลย หรือจะจ้างช่างเหมือนเดิมดีกว่า อ่า โอ้โหสูบยาก ค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวค่อนข้างแข็งเลย ประกอบ เหมือนมันมีช่องว่างฟรีของเกลียวค่อนข้างเยอะนะเนี่ยมันเหมือนเกลียวมันไม่สนิทพอดีกันอะ เหมือนมันมีช่องว่างของเกลียวค่อนข้างเยอะ อ่านี่ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่จาระบีกัน อ่าเรามาลองอัด จาระบีเข้ากระบอกก่อน จะทำสำเร็จไหมเนี่ย
ดึง หนึ่งสองสาม อึ๊บ ก็ดึงเข้าไปข้างใน หลังจากนี้ก็เปิด กระปุกจาระบี เขาบอกว่าถ้าใครจะเอามือควักนะเอามือควักเนี่ยจะต้องเอามือเนี่ยไปชุบน้ำแฟบเยอะๆ ชุบน้ำแฟบน้ำแฟบแบบเข้มข้นเลยนะ แล้วก็มาจก แล้วก็มามาป้ายใส่ตรงนี้ได้เลย แต่ว่า จาระบีก็ทำมาจาก ไอ้เจ้าสารที่มาจากปิโตรเลียมมันก็ไม่เหมาะกับผิวหนังคนเรานะครับถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงแต่สำหรับสายช่างเขาก็โอเคยอมรับได้สายช่าง แต่ถ้า ผมเองวันนี้ขออนุญาตไม่สัมผัสแล้วกันแต่พยายามใช้ไอ้เจ้าอุปกรณ์ช่วยในการ ประกอบ ในการกรอกจะใช้วิธี ค่อยๆตักใส่เข้าไป ปึ๊บ ตักแล้วก็ปาดใส่เข้าไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องเยอะมากเท่าไหร่เอาแค่พอได้ใช้ไปก่อน อัจจาระบีนี่ สำหรับรถกระบะนี่ก็น่าจะ ไม่กี่ซีซีหรอกมั้ง ก็พอ อ่าเอาพอก่อนพอก่อน เรียกพอก่อน น่าจะเยอะพอละน่าจะเยอะเพียงพอต่อการอัดจาระบีหนึ่งครั้งอะนะ เพราะว่ากันว่าการอัดจาระบีใส่รถกระบะนี่ในเฟืองท้ายรถกระบะนี่ทำกันประมาณสัก ปีละสองครั้งสามครั้งก็ดีนะครับปีหนึ่งสองครั้งสามครั้ง บ่อยๆได้ก็ดี แต่ว่าไปจ้างเขาทำมันแพงผมก็เลยไม่ได้ทำนี่สิบปีผมก็จ้างเขาประมาณปีละครั้งประมาณปีละครั้ง คิดไปคิดมาไปเจอกระบอกจาระบีใน Lazada เอ้ามันไม่แพงนี่นา ก็เลยตัดสินใจซื้อมาทำเอง อยากจะลองดูเหมือนกันว่าตัวเองจะทำได้ไหม ประกอบเข้าไปให้แน่นหนึ่งสองอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ แล้วเราก็ปลดล็อกตรงนี้ครับ ปลดยังไงนะ ปลดล็อกอย่างนี้อ่านี่มันจะออกแรงกดละอุ้ย การประกอบชิ้นงานของเขามี ขี้เหล็กด้วย ขี้เหล็กไม่ใช่ใบขี้เหล็กนะขี้เหล็กเศษ โลหะ จากนี้ก็ลองสูบจนกระทั่ง สูบไปจนกว่าไอ้เจ้าจาระบีเนี่ยมันจะออกตรงปลาย ผมยังไขไม่แน่นเลย ปึ๊บ
อืม ไม่มีอากาศออกอะ ใครก็ลองสูบ สูบจนกระทั่งมี มีจารบีออกตรงตรงปลายหน่อยหนึ่งก็ ตอนนี้กำลังสูบวิ่งมาตามท่อตรงนี้ครับเดี๋ยวว่าเอาตรงปลายหน่อยหนึ่งก็พอ ออกยัง หลายที่เหมือนกันนะ เริ่มได้ยินเสียงปุ๊บปับปุ๊บปับที่มันออกตรงท่อนี้ละ มันก็ดุกกระดิกว่ะมันไม่แน่นอ่ะ อุ้ยไม่ออก อ่ะลองสูบไปอีกจะออกมาไหม เฮ้ยมาแล้วครับนี่อย่างนี้เลยครับ สูบจนกระทั่งมันออกมาอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็หยุด ไปใต้ท้องรถกันครับ จากนี้เราก็เข้ามาใต้ท้องรถแล้วนี่คือจุดที่เราจะต้องอัดจารบี ไม่รู้ว่าองศาได้ไหมอ่าอ่านี่นี่แต่เห็นไอ้เจ้าจุดๆเนี่ยนะจุดๆตรงกลางจอ เออไหนไหนนี่นี่นี่ นี่คือหัวมัน ต้องเอากระดาษเช็ดชู่หรือว่าผ้าเพื่อมาเช็ดซะหน่อยนะครับ มีตรงนี้เป็นกลางตรงกลางแล้วก็จะมีตรงท้ายเกียร์อันนึงนะครับแล้วก็จะมีอยู่ตรงไอ้เจ้าโอ้โอ้โอ้กล้องติดกล้องติด โอ้ กล้องติดแคบมีอันนี้อันนึง อันนี้นะครับสามจุดด้วยกันนะครับต่อรถหนึ่งคันนะจะมีกันสามจุดเดี๋ยวผมจะเริ่มอัดให้ดู แล้วก็เอาเจ้าท่อตรงปลายมาจ่อกับ มาจ่อกับเจ้าหัวข้างในเนี่ยนะจ่อกับเจ้าหัวข้างในนี้ อ่าแล้วก็บีบจนกระทั่งเราเห็นจระบีเนี่ยปิ้นมาจากด้านขอบข้างนะครับปิ้นออกมาปิ้นมาตรงนี้นะ เออไม่เห็นอ่าปิ้นมาตรงนี้ ผมรู้จะผมจะตั้งกล้องให้คุณมองเห็นได้ไหม เออพื้นที่มันแคบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขออนุญาตหามุมตั้งกล้อง อึ๊บ อึ๊บ อ่าอึ๊บ ผมอยู่บ้านไม่ได้ใช้ไอ้เจ้า ไอ้ที่ยกรถไม่ไม่ได้ใช้ไม่มีด้วย ตอนนี้จอดรถในพื้นที่เอียงแล้วก็หนุนล้อ อึ๊บอึ๊บขาตั้งกล้อง ทำยังไงได้อึ๊บอึ๊บหามุมไม่เจอ อึ๊บอ่าพอจะได้พอจะได้ ทีนี้ก็เอาไอ้เจ้านี่มา กระบอกอัจจารบี นี่ไม่เคยทำเลยนะ ดูจากที่เขาทำกันอ่ะอ๋อเดี๋ยวเอาผ้าเช็ดก่อน ผ้าเช็ด บางทีมันมีพวกเศษฝุ่นเศษอะไรติดกล้องผมไม่โฟกัสด้านในกล้องผมมันเป็นกล้อง ที่ โฟกัสอัตโนมัติมันก็เลือกมุมที่มันโฟกัสน่าจะใช้งานจริงแต่ว่าอันนี้มุมที่ผมต้องการอยู่มุมลึก มันเลยไม่โฟกัสเลย เลือกไม่เห็นเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วจะได้เห็นผลไหม แล้วน่าจะอ่านแล้วนะ ผมจะเอานี่ต่อแล้วอึ๊บ ดันเข้าไปหนึ่งสองสามอึ๊บอ่าดันเข้าไปจะรู้สึกดันเข้าไปหน่อยได้ อึ๊บ บีบเข้าไป บีบเข้าไป ได้ยินเสียงเหมือนจารบีวิ่งเข้าไปข้างในเลยนะ เริ่มปิ้นออกมาแล้วให้มันปิ้นออกมาหน่อยนึงเอาไล่ของเก่าออก ไล่ของเก่าออกของใหม่ใส่เข้าไป ไล่เข้าไปครับ อ่าเห็นเห็นปิ้นไหม นั่นแหละครับนั่นแหละ ไล่เข้าไปจนกระทั่งเราเห็น เห็นจารบีใหม่ออกมา แสดงว่าข้างในช่องนั้นน่ะ จะมีแต่จารบีใหม่หมดแล้ว อึ๊บ อึ๊บเริ่มย้อยยด อ่าเริ่มเริ่มมีจารบีใหม่ดึงดึงถอยหลัง ดึงถอยหลัง อึ๊บอึ๊บ <laughs> เฮ้ยแน่นไม่ออกอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ โยกโยกโยกเราไม่โยกเอาออกแล้วเรียบร้อยหนึ่งอัน เนี่ยนะครับ ที่ผมเคยทำแพงสุดสามร้อยบาทแค่นี้ครับ แต่ว่านานเข้านานเข้ามันจะกระจายแถวนี้มันจะเปื้อนครับถ้าจะให้ดีหากระดาษทิชชู่ครับหรือว่าหา อะไรก็ได้มาปาดตรงนี้ให้มันเหลือน้อยลงมันจะได้ไม่กระเด็นเนี่ยเห็นไหมครับ ร่องรอยที่มันกระเด็นอยู่เดิมนะตรงนี้กล้องกล้องโฟกัสไม่เห็นละ มันจะกระเด็นไปทั่วตอนที่รถเราวิ่งแล้วมันจะหมุนนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะไปเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดก่อน อ่ะคราวนี้ผม ไปได้ ถุงพลาสติกเก่ามา เอาถุงพลาสติกเก่าเนี่ยสวมมือเข้าไปครับ แล้วเอามือเราเนี่ยเข้าไปปาด เอาไอ้เจ้าจาระบีที่มันปิ้นออกมาให้มันติดกับถุงไว้ ปาดออกมาให้ได้เยอะที่สุด โอ้ค่อนข้างเหนียวครับค่อนข้างเหนียว จาระบีค่อนข้างเก่าแล้ว คือปาดออก ถ้าเราไม่ปาดเดี๋ยวมันกระเด็นเวลาที่รถเราวิ่งนะครับมันจะกระเด็นไปติดส่วนต่างๆของรถ เพื่อเพื่อนร่วมทางด้วยบางทีก็อาจจะกระเด็นไปที่พื้นถนนแล้วเพื่อนจักรยานยนต์เขา วิ่งแล้ว กระเด็น ล้อรถเขาอาจจะลื่น คิดมากไปป่ะ อ่า ก็พอโอเค ก็ปะ เช็ดออกให้ได้เยอะที่สุดจะได้เหลือกระเด็นน้อยหน่อย ก้อนหนึ่งอึดไม่ออก โอเค อ่าอย่างนี้ เราก็เอาถุงเนี่ยครับม้วน ม้วนเข้าไปอยู่ข้างใน ความสกปรกก็จะอยู่ด้านมุมในของถุง นี่ครับ ทิ้ง อ่าเสร็จแล้วหนึ่งจุด เราก็ทำจุดต่อไป นี่ครับมุมนี้มองเห็นเดี๋ยวให้ดูมุมนี้อ่า เดี๋ยวผมจะประกอบเข้าไปครับ อึ๊บอ่าออกแรงกระตุกเข้าไปมันจะเป็นตังตึ๊ก แล้วก็สูบเข้าไป ได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวรอรถ รถไปเดี๋ยวได้ยินเสียงปี๊ดปี๊ดปี๊ด จระบีมันวิ่งเข้าไปเดี๋ยวจะดูมันปิ้นออกมานะ อ่าปิ้นแล้วเห็นไหม ปิ้นออกมาแล้ว ให้มันปิ้นไหลของเก่าออกมา จะบีไม่ออกเหรอ เหมือน ทำไมไม่ยอมปิ้นออกมา ฮะ ออกมาแล้วละ หรือว่ามันแห้งจัด เออเริ่มปิ้นออกแล้ว เดี๋ยวเขย่าจระบีก่อน อึบอึบอึบ อึบ อ้าว ไม่ออกซะอีก เริ่มปิ้นละ โอ้จระบีดำอะ เป็นก้อนสีดำเหนียวเหนียว โอ้โห มันสีแปลกๆอ่ะ อ่ะต่อไป เริ่มเริ่มเป็นสีปกติแล้วอ๋ออึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไม่ออกอะ โอ้ยหมดแรงดึง หนึ่งสองสามอึ๊บ ทำไมไม่ออกสละ ดูดิสีจระบีแตกต่างกันเลยจระบีเก่านี่ประมาณครึ่งปีนะ อึ๊บ ข้างในสีดำเลยจระบี เห็นไหม น่าจะดีขึ้นนะ เอาละ โอเค คือ ตรงเฟืองท้าย เดี๋ยวเฟืองท้ายผมขออนุญาตไม่ถ่ายกันมุมมันแคบมุมมันแคบเอาเป็นวิทยาทานความรู้แค่นี้ก่อน ยังไงก็ขอจบคลิปวิดีโอตอนนี้นะครับขอให้เพื่อน ดูแลรถของตัวท่านเอง รถท่านก็จะพาท่านไปยังสถานที่ที่มีความสุขของครอบครัวของท่านแล้วท่านก็จะมี ความสุขกับชีวิตครอบครัวที่ดี ไอ้ภาพวิดีโอกลับหัว <laughs> ภาพวิดีโอกลับหัวอ่าโอเค อ่าโอเคโอเคขอบคุณครับสวัสดีนะครับขออนุญาตไปคลิปแบบใต้ท้องรถนี่เลยสวัสดี อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ